You're my firefly. You're
สวัสดีค่ะ ชื่อมีนนะคะ อาจิมาโกสุมาค่ะ
When I've got
ที่มาของชื่อร้านหลังบ้านคาเฟ่นะคะ ก็ตามชื่อเลยค่ะ หลังบ้านคาเฟ่จริงๆนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยก่อนที่จะเป็นร้านเนี้ยคือเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะเปิดที่นี่มีตึกที่ในเมืองนะคะ ที่บขสแล้วทีเนี้ยมันมีช่วงโควิดพอดี เราก็เลยลองตั้งเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลองโพสต์ แล้วก็มีแบบทางเพจหนึ่งเขามาถ่ายลงอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นร้านก็เลยแบบมีกระแสตอบรับที่ดีก็เลยเอาชื่อนี้เลยค่ะ หลังบ้านคาเฟ่ค่ะ ร้านมีนะคะก็เปิดมาประมาณ 6 เดือนแล้วค่ะ ก็มีช่วงที่ปิดไปเนื่องจากน้ำท่วมนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ ไอเดียการแต่งร้านของที่นี่นะคะ เราก็จะเน้นเหมือนความเป็นธรรมชาติที่แบบทุกคนได้มานั่งหลังสวนหลังบ้านจริง ๆนะคะ เพราะว่าคือบ้านเราพยายามจะทำทุกอย่างให้มันแบบธรรมชาติมากที่สุดนะคะ ซึ่งที่แต่งร้านทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นเดิมๆแบบนี้มา เป็นบ้านที่มีอาศัยอยู่อย่างเงี้ยมาประมาณ 10 ปีแล้วนะคะ ก็คือแค่จัดมุมต่างๆ ขึ้นมาใหม่นิดหน่อยเท่านั้นค่ะ นอกนั้นก็แทบจะเรียวๆแบบเดิมอยู่แล้วค่ะ เมนูแนะนำของทางร้านนะคะ เราก็จะแนะนำเป็นทางด้านกาแฟค่ะ ก็จะเป็นพวกกาแฟส้มนะคะ แล้วก็จะมีเป็น คาราเมลมัคคาอิโต้นะคะ ซึ่งกาแฟส้มที่เนี่ยของเราอ่ะจะไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ ที่นี่ก็จะมีการแบบทำสูตรพิเศษที่จะไม่เหมือนกับร้านอื่นนะคะ แล้วก็พวก ครัฟเฟิลครัวซองเราก็แนะนำนะคะ เพราะว่าลูกค้ามาทีไรก็ติดใจซื้อกลับบ้านทุกครั้งเลยค่ะ สำหรับพวกขนมนะคะ ก็จะมีเป็นเค้กครัวซองครัฟเฟิลนะคะ เค้กที่นี่นะคะ ก็จะขายราคาแบบย่อมเยานะคะ แล้วก็ครัฟเฟิลครัวซองของเราก็ เด็ดสุดๆเลยค่ะ ทุกคนมาแล้วก็สั่งกลับตลอดเลยค่ะ
I do with you, with you. No more stormy weather, my forecast is bright. Whenever we're together, I bask in the delight I feel when I'm with you.